สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่นะคะกับรมิออนทัวร์วันนี้เราอยู่กันที่เดิมค่ะ เราอยู่กันที่เดิมวันนี้เราอยู่ที่มาดูนาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันหยุดนะคะของรามิเองนะคะ พรุ่งนี้ต้องไปลุยงานต่อแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาชาร์จแบตนะ วันนี้ก็เลยจะมาชาร์จแบตนะคะ ให้ชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ เพื่อสู้กับงานในวันพรุ่งนี้ค่ะ ข้างหลังเรานะคะก็จะเป็นป่าข้าวโพดค่ะ เขียวชอุ่มมากๆ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็สด ที่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็สดชื่นแล้วก็มีต้นข้าวโพดด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะ เปิดไฟค่ะ
อ้าวมันก็ร้อนร้อนร้อน
ตรงนี้แสงดีมาก สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรามีออนทัวร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามีจะพาไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะลาไปด้วยกับบรรยากาศดีๆนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติ กับป่าข้าวโพดแห่งนี้ แล้วก็พระอาทิตย์ตกดินสวยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
งานมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน ความรักที่ผ่านมานั้น ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน งานมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน ความรักที่ผ่านมานั้น ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน ก้าวที่มันแตกอยากจะต่อให้เหมือนเก่า รักที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเรา หันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องเก่าๆ ขนาดนั่งดู Netflix ก็เปิดเจอแต่หนังเศร้า รักเรามันจืดเริ่มไม่หวานเหมือนวันเก่า ใจมันแตกร้าวเพราะการกระทำของสองเรา ช่อดอกไม้กลายเป็นมีดเล่มยาวทั้งทิ่มแทงทั้งกรีดใจทั้งสองเรา งานมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว เหมือนกับเธอและฉัน ความรักที่ผ่านมานั้น ไม่รู้ทำไมเจ็บช้ำทั้งที่เราบอกรักกัน งานมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว